ทำธุรกิจสกรีนถุงได้ลายเต็มพื้นที่ แนะนำเป็นเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่นนี้ นาทีนี้ต้องเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่นจิ๋วแต่คุณภาพไม่จิ๋วเลย นั่นก็คือเครื่องสกรีนพื้นเรียบโมเดล เอ็น เจ สี่ศูนย์หกศูนย์ DESKTOP รุ่นนี้ โจทย์ของลูกค้าในวันนี้ก็คือ ต้องการสกรีนแบรนด์โลโก้ลงบนถุงพลาสติก ใส่เสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ และท้าทายไปกว่านั้น ชิ้นงานเป็นถุงพลาสติกที่มีความเบามาก ซึ่งจะทำให้เวลาสกรีนนั้น ชิ้นงานจะเคลื่อนและทำให้ลายสกรีนที่ออกมาทับซ้อนลายไม่คม เป็นงานตกเกรดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเครื่องสกรีนพื้นเรียบรุ่นนี้ได้มีระบบลมดูดเพื่อช่วยยึดติดชิ้นงานเวลาทำงาน ส่งผลให้ลายสกรีนออกมาสวยคมไม่สะดุดค่ะ ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอท NIJIN PRO PAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า